เฮ้ย
Love you I love you.
<laughs>
แม่หนูชอบแม่หนูชอบพี่มาก
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะวันนี้ครับผมมาเที่ยวสงกรานต์นะมีตาร์ทมีแบงค์ครับมีแบงค์ก็มีหลายคนรอหลายคนมารวมตัวกันอยู่ตอนนี้ก็เราต้องนี่ผมว่าที่สอพอมาแบงค์ถือเลย ปีที่แล้วกูโดนเด็กป้ายตาเต็มเลย
อ่าไปเที่ยวคืน
ปีนี้เอาคืนใครมาป้ายตาทั้งมึงโดนทั้งถุงไปเดี๋ยวเราไปซื้อถังก่อนนะทุกคนถังไปกี่บาทนะพี่
นี่ถังไปยี่สิบครับ
ได้พี่เอาเอากี่ถังสามถัง
เอาสี่ถังไปเลย
อ่าครับ
สี่ถังร้อย
พี่เอาขายผม ถังไปละยี่สิบบาท
เออสี่ถัง
สี่ถังร้อยผมจะดีใจหรือเสียใจดี
กำไรกำไรนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำไรพ่อค้า
พี่เอาเอาสี่ถังพี่ทุกคนไอ้สองคนหลังผมนี่หน้าหน้าป่ามากเลยหน้าป่ามากเลยกลัวเขาไม่ใช่คนไทยดิไปป่าเขาก็ด่าหัวอีก
เฮ้ยก็ได้เทศกาล
บอกว่า
เอาเขาไปแล้วเขาลงแล้วเนี่ย
มึงมาเลยกูรอ
ขอขอตรงหน้าทีนึงขอตรงหน้าทีนึง
เฮ้ยอย่าเพิ่งของกู มามามาเออโอเคเออโอเคโอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราจะเข้าข้าวสารแล้วคนโคตรเยอะเลยตอนนี้แหละมือระยิกเลยตอนนี้แหละ
เออคนยักหนอนนะ
ยังไม่เข้าเลยคนโคตรเยอะเยอะมาก เยอะจริงเยอะจริงจะบอกว่าไม่ให้แป้งเข้านะฮาเลยนะ
เดินผ่านตรงนู้นตั้งหลายร้านทำไมแวะร้านนี้
เออ
ฮะ
ทำไมต้องมาซื้อร้านเนี้ย
แม่ค้าสวย
มาเอาแป้งมาเออ ปล่อยเลยปล่อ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 ย เออไม่เห็นหน้า
เออแปะใครไม่แปะแปะ
ต่อยต่อยเก่งๆนะครับ อยู่ในคลิปไหมครับเนี่ยอ๋อขอบคุณครับ
อยู่ในคลิปครับอยู่ในคลิปครับ
กูเห็นเป้าแล้วตอนนี้ผมเห็นเป้าแล้วทุกคน สี่สหายอยู่ข้างบนอย่าไปยิงอย่าไปยิงอย่าไปยิง
โซจูโซจูโซจู
ทำไมอะเติมน้ำเหรอ
เติมน้ำเติมน้ำ
โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบ
โอ้ตอนนี้เติมน้ำโอ้ เย็นเจี๊ยบ นี่ครับ สะใจครับผม ครับขอบครับขอบครับ ขอบครับขอบครับ
โอ้
ไอสัตว์ปืนไม่ออก ชอบเขาเลยชอบ ไอ้ยิงตากูคนใส่หูให้เลย โอเคตอนนี้ก็ดีนะทุกคน สวัสดีครับ พอก่อนครับ
พี่บอล พี่บอล F F F C ครับพี่ กินเบียร์หน่อยไหมพี่
ทำร่างกายทำร่างกาย
พี่ ผมชอบพี่ผมเติมน้ำให้ฟรีหรือเปล่า
เอาเลยเอาเลย
พี่เขาเติมน้ำไม่ฟรีก็เอา
เออ
ไม่ไม่ขัดราคา
เอาว่าไม่เสียน้ำใจ
แต่พี่ช่วยเรียกลูกค้าร้านผมหน่อยนะ
เออเบียร์ฟรีครับเบียร์ฟรี
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ฮะเฮ้ย
I love you I love you
มาเลยมาเลย หนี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 
มาขึ้นขึ้น
เอ้ยไปไหนเอ้ยไหน
โอ้ เออไอเราไปไหนครับ อ่าต่อไปนี้เสียงมันจะมีแต่เพลงนะคนดูภาพ insert ไปดูภาพ insert ไป รวมประเทศชาติไทย เป็นประชารัฐ เพลงชาติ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  โอเคครับนี่ก็วันแรกนะวันที่สิบสามคนโคตรเยอะแบบเยอะแบบเยอะแบบเยอะเลยอันนี้กว่าจะออกมาได้นะกว่าผมจะแบงค์ออกมาได้คือแบบว่าสี่สิบนาทีอะเก็บถึงชั่วโมงโคตรเยอะคนเยอะจริงทุกคนใครอยากลองมาดูก็มาดูได้สนุกครับสนุกแต่ก็คนแบบเยอะมากเลยก็เราดูครับว่าวันพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันครับตอนนี้เราก็ได้นั่งสามล้อแล้วสามล้อพี่ใจดีมากเลยนะผมสามารถ ยี่สิบคันอ่ะเขาคิดราคาแบบว่า ซุปเปอร์โหดอะพี่